สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันศุกร์ ศุกร์ที่สดใสสำหรับทุกๆคนก็เฝ้ารอวันนี้อยู่นะคะ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะจ๊ะ มา เรามา random กันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ มากันที่ <coughs> มา random คลิปกันในหัวข้อที่ว่า คอนเทนต์นี้ช่วงนี้จะมีใครเข้ามาใหม่ๆบ้างไหม มันมาจากไหน บางคนก็มีอยู่แล้ว บางคนก็มีอยู่แล้วก็ยังไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อยากได้อีก <laughs> จะถูกใจไหมอารมณ์ประมาณนี้เอามา มาดูกัน อ่ะ ขอดูพลังงาน Main Energy หลักของคุณก่อนค่ะ Main Energy หลักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไร Main Energy หลักช่วงนี้ เป็นอย่างไรจ๊ะ เอ้า อืม เครียดอยู่กับอะไรอ่ะ มีความเครียด มีการตัดสินใจไม่ได้ ถ้าพลังงานนี้ตรงก็ไปต่อนะ ถ้าพลังงานเครียดกับความรักก็สิ มันไปต่อไม่ได้หรอ จะตัดใจก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน The Death อดีต เจ็ดดาบ เราไม่อาจให้อภัยคนที่เรารักได้เหรอ คนที่จบไปแล้วอะ เรารู้สึกว่า เขาแทงข้างหลังเราหรอ The Star The Hangman อ่ะ โอเค มาดูพลังงานหลักของคุณช่วงนี้ก่อนค่ะ ไพ่ของคุณเก้าดาบ ช่วงนี้เครียดๆ อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตานะจ๊ะ เหมือน คุณถูกกักขังใจ กักขังฉันเถิด กักขังไป <laughs> ขังใจ อ่ะ มันเป็นการกักขังหรือตัวคุณเองขังตัวเองคะ ปัญหาต่างๆหลายๆอย่างช่วงนี้รู้สึกถึง ทำไมพลังงานคุณเป็นความรักล้วนๆเลยอ่ะ มันเป็นความรักด้วย มันเป็นงานเงินด้วย มันเป็นความรักด้วย แล้วมีปัญหาหรือเปล่า อืม หรือมองในความรัก อาจารย์ว่าตอนนี้คุณกำลังจมอยู่กับความรักมากกว่า พลังงานความรักมัน มันค่อนข้างแรงมากกว่า กับคนในอดีต คนที่เคยจบไปแล้ว เรายังไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านความเสียใจ ความทุกข์ ความทรมาน แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่สามารถให้อภัยใครคนนั้นได้ คุณโดนแทงข้างหลังมาหรือเปล่า เขาแทงคุณหรือคุณแทงเขา เป็นการถูกแทงข้างหลัง หรือเป็นการอยู่ในความสัมพันธ์ที่โดน โดนโกหก โดนหลอกลวง อืม หลอกขายฝัน พูดอย่างหนึ่งพูดไม่จริง ก็ได้นะ ไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า ไปจับหรือหรือมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนที่คุณรักอีกแล้ว จ้ะมันจบไปก็ดีเหมือนกันนี่นาทำไมอะแต่ก็ยังรักนี่ ออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ทุกข์จังทรมาน ตอนอยู่ก็ทุกข์นะไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์ก็ทุกข์แต่ไปทุกข์กว่าแต่ตอนที่ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ก็ทุกข์กว่าคุณก็พยายามจะลืม พยายามจะใช้กำลังทั้งหมดที่มีก้าวเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ มันยังอยู่ในระยะเวลาทำใจค่ะหรือใครบางคนในที่นี้ เขาห่างคุณออกไป แล้วคุณก็ไม่แน่ใจบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษารักทางไกลมีความรู้สึกเหินห่างออกไปทุกทีทุกที และคุณก็ไม่ไว้วางใจในสิ่งที่เขาห่างออกไปเขาพูดกับเรายังไงเขาอาจจะอธิบายกับเราอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เราเห็นมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคุณยังจมอยู่กับความทุกข์หรือยังกลับไม่ได้จะไปต่อก็มองไม่เห็นเส้นทางของความรักหรือความสุขที่ดีเลย จำจำต้องอยู่กับความรู้สึกของตัวเองจำต้องทนอยู่กับความเสียใจ จำต้องทนอยู่ทั้งๆที่คุณพยายามปรับ balance นะ ไม่ให้เสียใจพยายามทำใจแล้วล่ะบางคนก็เจอสถานการณ์นี้มาเนิ่นนานทำใจยอมรับ ทำใจปรับ balance แต่มันก็ยังเจ็บ มันยังเจ็บ คุณอาจจะดีลกับราศีพิจิกราศีกรกฎราศีกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทำไมถึงเจ็บขนาดนี้เพราะรักเขาอาจารย์ Ace of Cup รักเขาหลงเขา เชื่อมที่ผ่านมาคุณอาจจะคาดหวังหรือเชื่อมั่นในตัวเขามากก็ได้เชื่อเขาทุกอย่างเชื่อเขาทุกคำพูดด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยความรู้สึกว่าเราเขาคงไม่หลอกเราแต่ พอมาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มันเหมือนการที่เขาห่างออกไปหรือเขาบอกว่าเขามีภาระหน้าที่หรือเขาบอกว่ามันห่างกันไปไม่รู้ว่ามันเป็นเขาห่างกับเราเขาอยากออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือว่าห่างกันสักพักกันแน่คุณไม่แน่ใจไหม ไม่แน่ใจเลย ว่าเหตุผลของเขาคุณไม่แน่ใจในเหตุผลของเขาว่า เขาพูดความจริงอืมไม่แน่ใจในเหตุผลของเขาว่า เขา เราจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมามันก็ดูไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันจนคุณไม่ทันตั้งตัวเลยไหม อืม คุณพยายามก้าวผ่าน ก้าวข้ามความรู้สึกความเจ็บปวดความทุกข์ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความเจ็บ อยู่กับคนเหมือนเหมือนเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวคุณยังไม่ทันตั้งหลักเลย แล้วมันเจอความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะถูกแทงข้างหลังทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดบางเหตุการณ์ขึ้น แล้วเรารู้สึกยังไม่ได้ทำใจ ยังไม่ได้ตั้งรับกับความสัมพันธ์นี้เลย นะ ทำใจอยู่นะ The Star พยายามจะ balance ความรู้สึก แต่มันก็ยากเหมือนกัน ที่จะทำใจได้ในระยะเวลาอันสั้นๆนี้ อืม คุณมีคู่แข่งไหม คุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้ มีเรื่องเดียว มันมีอุปสรรคในหลายๆอย่าง ด้วยการที่ไกลกันนะบ้างละ บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> พูดอย่างเข้าใจไปอย่างก็ได้ พูดอย่าง เข้าใจไปอย่าง พูดแบบนี้เข้าใจไปแบบนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็ได้ก็ได้ เป็นความรู้สึกของคนที่แบบ มันยังไม่ทันตั้งตัว ยังไม่ทันทำใจ ตั้งรับไม่ทัน อืม ก็ยังต้องอยู่กับความรู้สึก อยู่กับคำถาม ทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่บอกแต่แรก มีอะไรทำไมไม่คุยกัน ทำไมเพิ่งมาบอก เธอพูดความจริงหรือเปล่า ในใจของคุณเกิดคำถามมากมาย หรือเธอทำโกหกอะไรฉันอีกไหม เออ ที่พูดมามีโกหกอีกไหม อืม อืม แต่คุณจะพยายาม คุณจะพยายามทำใจให้ได้ ณ ตรงนี้ ณ จุดที่คุณยืนอยู่นี้ คุณจะพยายามอย่างหนัก นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น The Death ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศี ราศี The Star ราศีกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อ่ะ ชีวิตคุณ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกไหมนะช่วงนี้คะ คนที่เข้ามาจะเจอทางไหน ชีวิตจะเป็นยังไง จะเจอกับอะไร ช่วงนี้จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม ตั้งการ์ดซะขนาดนี้ The Star คุณเป็นคนหน้าตาดีนะ มีแต่คนเก่าอะสิ คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณยังจมอยู่กับอดีต มีสิ มีคนใหม่ๆเข้ามา ใช่แต่คุณไม่เอาอะสิ มีค่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามา ทั้งคนเก่าก็ยังวนเวียน ทั้งคนใหม่มาหยิบยื่นไมตรี แต่คุณไม่เอา คุณไม่ให้ความสนใจ คุณตั้งการ์ดสูงมาก คุณยัง คุณยังเหมือนคุณเองยังไม่พร้อมจะรับหรอก มันมีคนเข้ามานั่นแหละ เป็นคนละมุนไม่หวาน เออหวาน เป็นคนละมุน หวานหวานหน่อย อาจจะแบบดู ดูเจ้าชู้หน่อยไหม และคนนี้ คนนี้จะเจอจากไหนเหรอ จะเจอจากไหน จากการเดินทาง จากการ หรือเป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้ เป็นเพื่อนเก่าๆ เขาแอบชอบเรา เขาเพิ่งมาบอกความในใจก็ได้นะ เออ เออ ครอบครัวรู้จักกัน หรือรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วล่ะ คนเนี้ยคุณรู้อยู่แหละ จริงๆ คุณเมย์ คุณรู้อยู่ คุณรู้อยู่ เพียงแต่คุณไม่เปิดใจ คุณไม่ได้ความสนใจ หรือเขาไม่ได้สนก็ได้ เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวกลับละมุนทีเดียว แสดงถึงความห่วงใย แสดงถึง คนที่พยายามจะ จะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งในใจ แต่คุณไม่เอา ไม่เอาเลยสองดาบ การตัดสินใจไม่ไม่ เพราะตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณไม่พร้อม ใช่ คุณยังไม่พร้อมรับกับสิ่งใหม่ คุณยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่ คุณบอกว่าอยู่คนเดียวสบายสบายสบายดี มาก็ไม่ใช่ อาจจะไม่โสดด้วยนะ อาจจะไม่โสดด้วย มาก็ไม่ใช่ ในคำตอบของคุณ มาก็ยังไม่ถูกใจ มาก็ยังไม่เป๊ก อาจารย์ไม่เป๊กเลย อารมณ์เนี้ย ใช่ ใจคุณไม่ยอมรับค่ะ ถูกต้อง ใจคุณไม่ยอมรับ ใจคุณไม่เปิดกว้าง เป็นเพื่อนได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ คอยให้กำลังใจได้ แต่เป็นคนรู้ใจบ่ได้จริงๆ ใจคุณไม่เปิดนะจ๊ะ อืม เป็นไพ่ของใครเนาะ คุณมีใจอยู่กับใครคนนั้น ใช่ คุณยังรอโอกาส ถึงคุณจะเจ็บกับความสัมพันธ์ของใครคนนั้น ที่ไปอยู่ไกลคุณแล้ว แต่คุณก็ยังไม่เคย ไม่เจ็บ ยังเจ็บไม่เคยลืม และยังเฝ้ารอใครคนนั้นกลับมา มันมองถึงการให้โอกาสดีไหม มันมองถึงจะปล่อยสถานการณ์เป็นอย่างนี้เหรอ หรือคุณเองก็อาจจะรอว่าเมื่อไหร่เราจะทำใจได้ อารมณ์นี้ ใช่ เสียใจผิดหวังกับสิ่งเก่า ไม่ ไม่ยังไม่มองกับสิ่งใหม่ที่เข้ามา โอเคไหมจ๊ะ คุณมีทั้งคนใหม่และคนเก่าแหละ จริงๆ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะ เซนส์ดี มีเสน่ห์ ชาญฉลาด ฉลาดพูด ฉลาดทำ ฉลาดมากๆ เพราะฉะนั้นคุณไพ่แบบนี้คนเก่าๆที่คุณจะต้องตกหลุมรักครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าก็เป็นไปได้ หรือเกิดคนใหม่เข้ามาแต่คุณก็ไม่เอาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ